คุณผู้ชมคะไม่งงจะงงมากค่ะทำเอาหลายคนถึงกับว่าต้องงงทีเดียวนะคะสำหรับกรณีของหนึ่งบางปูวรัชยากรอ่อนธรรมค่ะแม่ค้าออนไลน์หนึ่งร้อยล้านนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวถ้าใครติดตามใช่ไหมคะจะมีการเลิกลากับอดีตสามีไปละต่อมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโอ้โหหนึ่งบางปูเนี่ยเขาก็ออกมาประกาศกลาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะว่าเธอเนี่ยกำลังจะแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ไม่ได้แต่งกับผู้ชายจ้ะแต่งกับสาวสวยข้างกายนะคะที่ดูแลกันมาสักระยะหนึ่งแล้วโดยเธอเองเนี่ยก็ลงรูปสุดสวีทกับสาวคนนี้พร้อมกับข้อความค่ะบอกว่าไม่พูดเยอะไปแต่งงานกับผมด้วยครับ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะหนึ่งบางปูเอาอีกแล้วคุณผู้ชมคะลงคลิปตัวเองในลุคสาวสวยผมยาวสวยสวยจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะสลัดคราบสาวหล่อกลายมาเป็นสาวหวานอีกครั้งหนึ่งค่ะท่ามกลางความงุนงงของใครหลายๆคนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่นะคะต่อมาเธอเองก็ได้อธิบายว่าลูกสาวลูกสาวชอบชอบเธอในลุคผมยาวอยากให้คุณแม่ผมยาวนะคะแล้วก็อยากเห็นคุณแม่สวยผมยาวแบบนี้เธอด้วยความเป็นแม่คุณผู้ชมคะก็ขัดไม่ได้ใช่ไหมคะทำสิ่งนี้เพื่อลูกค่ะก็เลยแบบว่าไว้ผมยาวโอ้เซ็ตทรงผมยาวไปเลยสิคะอย่างไรก็ดีค่ะคุณผู้ชมหนึ่งบางปูนะคะก็ไม่หยุดความแปลกใจแค่นี้ค่ะสร้างความฮือฮาอีกครั้งค่ะเมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้เหมือนมีการโพสต์คลิปนะคะใส่ตอนแต่งตัวชุดไทยแล้วก็ชุดราตรีลงใน TikTok ค่ะพร้อมกับชี้แจงนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งจะมาตอบทุกข้อสงสัยหนึ่งยอมรับว่าเคยเลิกกับพ่อของลูกประมาณหนึ่งปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นทอมทีนี้เป็นทอมแล้วไงล่ะได้ตัดสินใจคบกับผู้หญิงคนหนึ่งมาประมาณสักหนึ่งปีตัดสินใจแต่งงานกันเลยสุดท้ายคุณผู้ชมคะ เออมันไปด้วยกันไม่ได้ แล้วก็เลยเอาลูกมาเลี้ยงคุณหนึ่งเขาเอาลูกมาเลี้ยงลูกก็เป็นกาวใจให้เราทั้งสองคนคุณหนึ่งบอกว่าเขาว่าสงสารลูกเพราะว่าลูกพูดตลอดเวลาว่าอยากให้เรากลับมาเป็นครอบครัวหนึ่งก็เลยตัดสินใจคุยกันกับแฟนเก่าที่เป็นผู้ชายนะคะแล้วก็กลับมาพ่อของลูกก็เลยขอแต่งงานจ้าคุณหนึ่งก็ I say yes อ่าตกลงสิจ้าเราก็เลยได้มีการแต่งงานเกิดขึ้นค่ะคุณหนึ่งเธอก็บอกแบบนี้นะคะและทีนี้เธอก็ออกมาโพสต์ค่ะบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยหนึ่งต้องขอโทษทุกคนสำหรับช่วงวุ่นๆในตอนที่หนึ่งป่วยมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราลุ้นให้ครอบครัวของเราเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันมุมมองความรักของหนึ่งในวันนี้มันคือการเห็นลูกมีความสุขแก่แล้วค่ะถ้าใช่ก็แต่งเลยขอบคุณที่ยังรอหนึ่งนะคะพี่วิทย์หนึ่งจะวางทุกอย่างไม่ว่าจะความโกรธใดๆให้อภัยกันและจับมือกันตลอดไปเพื่อลูกของเรารักโอ้ย happy ending เหมือนในละครเลยคุณผู้ชมค่ะวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนาขอเรียนเชิญงานแต่งงานของเราที่ควายนาคาเฟ่มาแนวอยุธยเอ่ออุทัยธานีคุณผู้ชมค่ะควายนาคาเฟ่มาแนวอุทัยธานีนะคะอ่ะห้ามิถุนายนนี้ค่ะหลายๆคนเนี่ยได้เห็นข่าวนี้ใช่ไหมคะก็เข้าไปส่งกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับเธอนะคะที่ครอบครัวเนี่ยจะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักอีกครั้งนั่นเองค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหนึ่งบางปูด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม